ห้องเช่าหลอน ตอนความลับที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้มีเรื่องราวสยองขวัญที่อยากจะมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่ย้ายมาอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่ง และได้พบกับเหตุการณ์แปลกประหลาดและน่ากลัว หากคุณเป็นคนที่ชอบเรื่องราวลึกลับและสยองขวัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับมินตา หญิงสาววัย ยี่สิบห้า ปี ที่เพิ่งย้ายเข้ามาในห้องเช่าแห่งหนึ่งในย่านใจกลางเมือง ห้องเช่านี้มีราคาถูก และอยู่ใกล้ที่ทำงานของเธอ ทำให้มินตาตัดสินใจย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ห้องมีลักษณะเก่าแก่แต่สะอาด มีเฟอร์นิเจอร์ครบถ้วน แต่ความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแอบซ่อนอยู่ ในวันแรกที่มินตาเข้ามาอยู่ ทุกอย่างดูเป็นปกติ มินตราจัดของและเริ่มใช้ชีวิตตามปกติ แต่ในคืนหนึ่ง มินตราเริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ เสียงฝีเท้าเดินไปมานอกห้อง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ในชั้นเดียวกันกับเธอ เธอคิดว่าอาจจะเป็นเสียงจากห้องข้างๆ แต่เมื่อสอบถามว่าห้องข้างๆไม่มีคนอยู่ ในวันถัดมา มินตราสังเกตเห็นว่าข้าวของในห้องถูกย้ายที่ โดยที่เธอไม่ได้เป็นคนทำ เธอคิดว่าอาจจะเป็นความคิดของตัวเอง แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลายครั้งจนเธอเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ มินตราตัดสินใจเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนบ้านฟัง และได้รับคำแนะนำให้ไปถามเจ้าของห้องเช่า เจ้าของห้องเช่าเล่าว่า ห้องนี้เคยมีผู้เช่าเสียชีวิตอย่างลึกลับเมื่อหลายปีก่อน คนในตึกเชื่อว่าดวงวิญญาณของผู้เช่ายังคงสิงสถิตอยู่ในห้องนี้ หลังจากกลับมาห้อง มินตราพบว่ามีรอยเท้าเปียกน้ำอยู่ทั่วห้อง และพบว่าเครื่องรางที่เธอพกติดตัวมาหายไป คืนนั้นมินตราตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอตื่นขึ้นมากลางดึกและได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาอีกครั้ง มินตาเปิดไฟฉายและเดินออกไปสำรวจภายในห้อง เธอพบเงาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่มุมห้อง ใบหน้าซีดเซียว และดวงตาที่เธอมองตรงมาที่เธอ มินตรารู้สึกว่าตัวเองขยับไม่ได้ และรู้สึกเหมือนกับถูกดึงถูกดูดให้เข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้น เช้าวันถัดมา มินตราถูกพบหมดสติอยู่ในห้อง โดยมีเครื่องรางที่หายไปวางอยู่บนหน้าอกของเธอ หลังจากฟื้นขึ้นมา มินตราเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้เจ้าของห้องเช่าและเพื่อนบ้านฟัง มินตราตัดสินใจย้ายออกจากห้องเช่านั้นและไปอาศัยอยู่ที่อื่น ก่อนจากไป เจ้าของห้องเช่าได้มอบพระเครื่องให้กับมินตรา เพื่อป้องกันภัยจากดวงวิญญาณ แม้จะย้ายออกมาแล้ว มินตราก็ยังคงฝันร้ายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และไม่มีใครกล้าย้ายเข้าไปอยู่ในห้องเช่าอีก ขอบคุณที่รับฟังเรื่องราวของเรา หวังว่าทุกคนจะสนุกและรู้สึกสยองขวัญไปกับเรื่องเล่านี้นะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสยองขวัญใหม่ๆนะคะ